โอ้ ว้าว เฮ้ย ของมาแล้วเหรอ พบกับป๋ามีนนะครับวันนี้อยู่ในช่วงของป๋ามีนแกะกล่องนะครับวันนี้เราได้ประมูลของมาจากญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าของในนี้จะเป็นอะไรนะครับ ครับเรามาแกะกันเลยมาเอาเบลแกะ
อยากดูอันนี้คืออะไร
เอา ยกก่อนโอ้ เป็นเฟนฮอนนะครับ ไอ้นี่กล่องทิ้งไป กันกระทงกันกระแทกอะไรไม่มีเลย
มันสติกเกอร์
เฮ้ยเขากลานจ่ายก็
เราไปที่กล่องนะผมเห็นดูนะ
แปะอะไรอยู่ไม่ไปร้าน
ไม่เจ๊เขาไม่ได้จ่าย
เอามา เขาไม่ได้จ่าย ยังดูกันกระแทกอะไรก็ไม่ใช่มี
บางทีเราไม่
เราเนี่ยจ่าย
เรานี่ตายไม่อยากเข้าใจ
แต่ว่า
อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเรามีเมาส์สำรอง
เย้ อันนี้ทิ้ง
ว่าเปิดด้านไหนด้านนี้
นี่ เป็นกระเป๋าเฟนฮอนนะครับจากยามาฮ่านะครับ
เคสฟินอน
มันดงเด้งดงเด้งจานวะ
เปิดแล้ว
มันด็อกเด็กด็อกเด็กด็อกเด็ก
เปิดนี่
ฝั่งนี้ ปึ๊บ
พระดาม ไหนไปเอาเมาส์มาดิ
ไม่มีเมาส์ แล้วมันอยู่ไหนวะ
เป็นเฟนฮอนนะครับYHR 313นะครับนี่ YHR 313สภาพก็พอใช้นะครับเพราะว่าเรา ซื้อมาในราคาถูกนะครับ เพราะเนื่องจากว่า เรารีบใช้นะครับเลยรีบซื้อในราคาถูกนะเลยไม่ได้สำรองเงินเอาไว้ รั่วกันลาวเครื่อง
รั่วด้วยเหรอ
เนี่ย รั่ว
ตึกไหนด้วย
เนี่ย
หลุมตำเบือน
นี่
ซ่อมแล้ว
ไม่
เชื่อมเลยกู
พูดเลย มันต้องเสียงไหนอ่ะ
ฟาไหมอันนี้ F F
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับป๋ามีนแกะกล่องนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปของเรานะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับสำหรับวันนี้ป๋ามีนก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ